สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาชมเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะก็จะมีหลากหลายสูตรคำนวณที่จะเอามาให้ดูให้ชมกันเลยนะครับมาเลือกดูเลือกใช้กันครับ ว่าตัวไหนเด็ดตัวไหนชอบก็ จัดเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะเราจะใช้เป็น ชุด2ตัวบนล่างนะฮะ3หางด้วยกันนะครับก็จะ แปลกใหม่ไปอีกสูตรหนึ่งนะฮะ โดย ใช้หลักเด่น เป็นหลัก10ครับเด่นตัวเดียวนี่นะฮะแล้วก็จะเป็นหลักหน่วยเป็น3ชุดด้วยกันเดี๋ยวลองดูกันครับว่า เด็ดแค่ไหนจะชอบหรือไม่ชอบก็ลองพิจารณากันดูครับเดี๋ยวไปดูกันที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาตามดูการคำนวณกันนะครับสำหรับเลขชุด3หางครับ บน แล้วก็ล่างนะฮะ สูตรงวดต่องวดนี่แหละฮะ ไปดูข้อมูลสูตรนะฮะ ข้อมูลสูตร อันนี้เป็นการปรับสูตรนะฮะจากสูตรเดินดีของ งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คือหลักสิบนี่เข้าตลอดเลยนะฮะแล้วก็จะใช้หลักสิบมาเป็นตัวตั้งนะฮะ เพราะว่ามันก็เดินดีมาหลายงวดนะฮะ มันจะไม่หลุดนะหลักสิบ ข้อมูลหลักสิบนะครับ หลักสิบนี้เราจะใช้หลักหมื่น ครับบวกกับ ร้อยหน้า ครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็10หน้านะฮะ ร้อยหน้าบวก10หน้านะฮะ ข้อหนึ่ง10หน้า ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็บวกด้วย10หน้า ครั้งที่2นะฮะข้อมูลหลักสิบนะฮะ มาต่อกันที่ข้อมูลหลักหน่วยนะข้อมูลหลักหน่วยก็จะเยอะหน่อยนะข้อมูลหลักหน่วยครับ หลักหน่วยนะครับเราจะใช้เลขร้อยหน้า ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็บวกกับ10หน้า ครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกกับ ร้อยหน้า ครั้งที่สองบวกกับ10หน้า ครั้งที่สองแล้วก็บวกคงที่หนึ่งแล้วก็ บวกต่ออีก เป็น2หลักนะ บวกต่อ อีก2หลักนะ นะ ข้อมูลหลักสิบครับ เดี๋ยวมาตามกันที่การคำนวณกันดูนะฮะดูการคำนวณกันครับ แต่ก่อนคำนวณก็ต้องไปเอาข้อมูลที่เป็นผลการออกรางวัลมาแล้วจะเริ่มจากงวดประจำวันที่1เดือน11กันเลยนะครับ1เดือน11นี่ก็3 4 5 8 9 8ครับ2ตัวอยู่ที่8 7นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 4 9ครั้งที่2 3 2 8นะ ต่อกับงวดประจำวันที่16เดือน11นะฮะ4 5 8 1 4 5 2ตัว3 7นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 0 2ครั้งที่2 2 4แล้วก็2นะฮะ งวดต่อมาก็1เดือน12นะครับ1เดือน12 4 6 1 2 5 2 2ตัวอยู่ที่2 2นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 5 5นะฮะ ครั้งที่2อยู่ที่3 8แล้วก็9มาต่อกับงวดประจำวันที่16เดือน12นะฮะ16เดือน12 7 6 3 8 9 5ครับ2ตัวอยู่ที่5 2นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 3 1ครั้งที่2 1 7 6ครับ แล้วก็งวดต่อมาก็คือวันที่2เดือน1ฮะ งวดประจำวันที่2/1นะฮะ8 3 7 7 0 6 2ตัวอยู่ที่1 6นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 9 4ครับครั้งที่2ก็คือ3 4แล้วก็7ครับ ได้ครบแล้วนะฮะ เราก็จะมาเริ่มคำนวณกันครับ มาดูการหาหลัก10ครับ หลัก10นี้ข้อมูลบอกว่าหลักหมื่นหลักร้อยหน้านะฮะ บวกกับหลัก10หน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2ในหลักหมื่นก่อนนะฮะ หลักหมื่นก็คือตัวนี้ฮะ หลักหมื่นครับแล้วก็เป็น ร้อย แล้วก็10แล้วก็10นะครั้งที่1ครั้งที่2นะฮะ เราก็จะมาคำนวณกันเลยครับชุดนี้นะครับ มันก็จะเป็น4บวกกับ4ได้8ครับ8บวกกับ4ได้12 12บวกกับ2นะได้14ก็วางที่4เลยนะครับ หลัก10นี้มีตัวเดียวนะครับเดี๋ยวลองไปเทียบกันดูเลยนะชุดนี้นะครับ หาข้อมูลของงวดประจำวันที่1เดือน11นะครับแล้วเราก็จะไปหาที่16เดือน11นะครับ และที่ออก3ตัวท้ายนะครับ1 4 5 3 7ครับเข้าที่4นะฮะหลัก10นะครับ เข้านะฮะ เดี๋ยวไปดูต่อครับงวดประจำวันที่1เดือน12ครับใช้ข้อมูลของ16เดือน11นะฮะเป็นหลักหมื่นนะฮะ แล้วก็หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลัก10นะดูตามขีดข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณชุดนี้นะครับ วางที่หลัก10นะฮะ5บวกกับ6ได้11นะ11บวก0ได้11แล้ว11บวกกับ4ได้15ครับวางที่5เลยครับ ตัวหน้าตัวหลังตัวเดียวนะฮะคือ5ไปเทียบดูครับงวดประจำวันที่1เดือน12นะครับเลขที่ออก2 5 2 2 2ครับเข้าที่5นะฮะ เข้าแล้วเราก็ไปดูต่องวดประจำวันที่16เดือน12นะครับข้อมูลของ1เดือน12นะครับใช้หลักหมื่นนะฮะ หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลัก10ครับ ชุดนี้ คำนวณเสร็จวางที่หลัก10เลยนะครับ การคำนวณครับ6บวกกับ6ได้12ครับ12บวกกับ5ได้17 17บวกกับ8ได้25นะฮะ25ก็วางที่5เลยครับหลักตัวหลังตัวเดียวครับ แล้วก็ไปเทียบดูได้เลยนะครับ5ตัวนี้ปกติเราจะเข้าหลัก10นะฮะเราหาหลัก10อยู่นะฮะ3ตัวครับรางวัลที่1นะฮะ8 9 5 2ตัวอยู่ที่5 2ไม่เข้าที่5 2ตัวนี้นะฮะมันเข้าที่หลัก10ที่5เนี่ยนะฮะแต่ว่าหลักหน่วยของ ชุด16เดือน12นี่เป็น ตัวนี้นะฮะมันก็จะเข้าไปที่เลขล่างเลยนะฮะ หลัก10ครับเราหาหลัก10อยู่นะฮะ มาดูต่อครับหางวดประจำวันที่2เดือน1ครับจากข้อมูล16เดือน1 16เดือน12นะครับ หลักหมื่นครับหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลัก10นะ ชุดนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาคำนวณครับ คำนวณเสร็จแล้ววางที่ หลัก10เลยนะฮะ6บวกกับ4ได้10ครับ10บวกกับ3ได้13ครับ13บวกกับ7ได้20ครับ20วางที่0เลยครับ ตัวหลังตัวเดียวนะฮะ0นะครับเดี๋ยวไปเทียบดูนะฮะ งวดประจำวันที่2เดือน1นะครับ2มกราคมนี่นะฮะ แล้ว3ตัวท้ายวันที่1ครับ706 16ครับเข้าที่0นะฮะตัวนี้นะครับตรงหลักนะครับ มาดูต่อครับงวดประจำวันที่16เดือน1ครับ งวดประจำวันที่16เดือน1นะครับที่เราต้องการหานี่นะฮะ จากข้อมูลครับ2เดือน1นะฮะ หาหลัก10ก่อนครับเราจะมาตัวไหนนะฮะเป็นหลัก หมื่นหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลัก10ครับ ชุดนี้เสร็จแล้วไปวางที่หลัก10นะครับ คำนวณครับเป็น3บวกกับ6ได้9ครับ9บวกกับ9ได้18 18บวกกับ4ได้22ครับ22วางที่2เลยนะครับ นี่ฮะ หลัก10นะครับของงวดประจำวันที่16 17นะครับไม่ใช่16นะฮะ เพราะว่าเขาเลื่อนไป1วันนะฮะ เป็นวันที่17นะครับ17เดือนมกรานะฮะ17มกรานะครับเป็น16เราเป็นวันครูนะครับก็เลยจะเปลี่ยนไปเป็นวันที่17นะฮะ17เดือน1ครับ มาดู การหาหลัก หน่วยกันบ้างครับหลัก10ได้แล้วนะครับ ข้อมูลหลักหน่วยนะครับก็คือร้อยหน้า ครั้งที่1นะฮะร้อยหน้าครั้งที่1ตัวนี้ครับร้อยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่1 10ครับ แล้วก็มาบวกกับ ร้อยหน้าครั้งที่2ครับแล้วก็10หน้าครั้งที่2ครับนะฮะชุดนี้ บวกกันเท่านี้แล้วก็วางที่หลักหน่วยครับ วางที่หลักหน่วยนะฮะ ชุดนี้นะครับมันก็จะได้นะ4บวกกับ4ได้8ครับ8บวกกับ3ได้11นะฮะ11บวกกับ2ได้13ครับวางที่3เลยครับ แล้ว ตามสูตรนี้บอกว่าบวกคงที่1ต่อไปอีก2หลักนะครับ ก็คือบวกด้วย1ก็เป็น3เป็น4นะครับแล้วบวกอีก1นะฮะมันก็จะเป็น5นะเป็น3 4 5ครับชุดนี้ครับ ได้แล้วครับ ได้แบบนี้เราจับคู่ชุดแรกเลยครับ ของ งวดนี้นะฮะเราจับคู่เลยครับมันจะได้เป็นเลข3ชุดด้วยกันนะครับ4 3ครับ4 3นะครับ แล้วก็4 4นะฮะ แล้วก็4 5ครับ แล้วก็ไปจับ คู่แล้วเราก็ไปตรวจสอบดูนะครับว่างวดประจำวันที่16เดือน11นะฮะ รางวัลที่1เลขที่ออกก็4 5 8 1 4 5แล้วก็3 7มันเข้าที่4 5ชุดนี้ครับ เข้าเลขบนฮะ1ชุดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูต่อครับ งวดประจำวันที่16เดือน11เข้าแล้วที่4 5นะฮะเข้าตรงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูงวดประจำวันที่1เดือน12ครับ11เดือน12นี่ก็ใช้ข้อมูลของ16เดือน11นะฮะ ก็จะเป็นหลักร้อย หน้าครั้งที่1บวกกับหลัก10แล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่2บวกกับหลัก10เนี่ยฮะ บวกกันเสร็จ วางที่หลัก หน่วยครับชุดนี้นะฮะ6บวกกับ0ได้6นะครับ บวกกับ2ได้8ครับ บวกกับ4ได้12นะครับวางที่2เลยครับ ก็ตามสูตรนะครับบวกไปต่ออีก3อีก2หลักนะฮะหลักละแต้มนี่นะฮะก็คือบวกด้วย1เนี่ยเป็น3แล้วก็บวกด้วย1เนี่ยจะเป็น4นะครับ 2 3 4ครับ แล้วเราก็จับคู่ชุดนี้เลยครับ สูตรนี้ก็จะแปลก ไปอีกสูตรหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น52ครับ จับคู่ก่อนนะฮะ52ครับแล้วก็จะเป็น53นะฮะ52 53แล้วก็54ครับ จับคู่เสร็จไปตรวจสอบดูครับผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน12นะครับรางวัลที่1เลขที่ออก ก็คือ4 6 1 2 5 2แล้วก็22ครับมันอยู่ที่52ตอนนี้ครับ บนครับ เข้าบนนะฮะ ก็2งวดติดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูงวดที่3นะครับเข้าตัวไหนฮะ งวดที่3เราจะหาเลขหลักหน่วยกันนะครับ หลักหน่วยนี่ก็ จะหางวดประจำวันที่16เดือน12นะครับข้อมูลของ1เดือน12นะครับหลักร้อยหลัก10นะฮะ แล้วก็หลักร้อยหลัก10ของครั้งที่1ครั้งที่2นะครับบวกกันเลยครับชุดนี้บวกกันแล้ววางที่หลักหน่วยเลยนะครับ6บวกกับ5ได้11ครับ11บวกกับ3ได้14 14บวกกับ8ได้22ครับ22นะครับ เราก็วางที่2เลยครับ มันก็จะเป็น2ตัวเดิมเลยนะฮะสำหรับงวดประจำวันที่16นี่นะฮะ2ครับแล้วก็บวกด้วย1นะฮะเป็น3นะครับแล้วก็บวกด้วย1ฮะเป็น4ครับ2 3 4นะครับ จับคู่ชุดนี้เลยครับ52ครับ53ครับ แล้วก็54นะฮะ เป็นตัวเดียวกันกับ เลขข้างบนเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูครับผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่16เดือน12นี่นะครับ รางวัลที่1นะครับ7 3 6 8 9 5 2ตัวอยู่ที่52ครับมันก็จะเข้าที่52ตัวนี้ครับ เข้าตัวเดิมฮะ แต่เป็นเลขล่างครับ ชุดนี้เข้าล่างนะฮะ ไปดูต่อครับงวดประจำวันที่2เดือน1ครับ2มกรานะฮะ ข้อมูลของ16เดือน12นะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบ หลักร้อยหลักสิบของงวดที่1กับงวดที่2นะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปวางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับชุดนี้นะฮะ4บวกกับ3ได้7ครับ7บวกกับ1ได้8ครับ8บวกกับ7ได้15ครับ15ระวางที่5เลยครับ แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มนะครับเป็น6นะฮะแล้วก็บวกต่ออีก1แต้มเป็น7นะครับนะฮะเป็น5 6 7นะครับชุดนี้เสร็จแล้วนะครับหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็มาจับคู่10กับหน่วยเลยนะครับชุดนี้ก็เป็น05นะฮะ 06ครับ แล้วก็07ครับ07นะฮะนี่นะครับ3หลักด้วยกันนะฮะ3ชุด ก็มาตรวจสอบดูครับผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่2เดือน1นะฮะ837 706 16ครับ มันเข้าที่06ตัวนี้ครับ เข้าบนฮะ มันมีบนมาทุกงวดฮะมันมาซ้อน แค่งวดเดียวนะฮะ เป็น7นะฮะ07นะฮะตัวนี้นะฮะ มันมาสลับเข้าอยู่ชุดเดียวเนี่ยนะฮะแต่ละงวดนี้แหละครับ ดูว่า งวดประจำวันที่1ประจำวันที่17เดือน1เนี่ยนะฮะ จะมาตัวไหนครับหลัก10ครับ มาลองคำนวณกันดูครับ เป็น110 110นะฮะครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ ชุดนี้วางที่หลักหน่วยเลยนะครับ ก็จะเป็น6บวกกับ9ได้15ครับ15บวกกับ3ได้18นะครับ18บวกกับ4ได้22ครับ22วางที่2เลยครับ2แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มนะเป็น3ครับแล้วก็บวกต่ออีก1แต้มเป็น4ครับ2 3 4ครับชุดนี้ แล้วก็จับคู่กับชุดนี้ครับ มันก็จะได้นะฮะ เป็นนะฮะ2 2ครับ แล้วก็2 3ครับ แล้วก็2 4ครับ นี่นะฮะชุดของงวดประจำวันที่17นะฮะ ดูแล้ว ชอบหรือไม่ชอบล่ะครับถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบผ่านไปเลยนะครับสำหรับชุดนี้เราก็ว่าไปตามสูตรนะฮะ สูตรที่หาได้ก็คือ2 2 2 3แล้วก็2 4ครับในชุดนี้มันจะมีอยู่3หางด้วยกันนะฮะ3ชุดด้วยกันนะครับ นี่นะงวดประจำวันที่17มกราคม69ครับ จากช่องส่องหวยนะฮะ ช่องส่องหวยจัดให้ครับนี่แหละครับ มันก็เดินมาตามสูตรนะฮะสูตรนี้จะเดินดีต่อไปไหมมันก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวลองดู เต็มๆนะฮะว่ามันมีตัวไหนบ้างนะนี่นะครับ ตั้งแต่งวดที่1เข้ามา4งวดนะฮะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่5นะฮะ ลองดูว่า จะเข้าอีกไหมเดินต่อไหม ขอให้มานะครับแต่ดูตัวเลขแล้วนี่ใครชอบเบิ้ลหรือว่า ชอบเรียงกันนี่นะฮะ ตัวเลขพี่น้องเนี่ยเขาว่านี่นะฮะ ก็คือ22เนี่ยเบิ้ลแล้วนะฮะ23 24 จัดเลยครับสำหรับงวดต่อไปนี้น่าจะเป็นวันเสาร์นะก็บอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เลขส่วนมากมันจะเบิ้ลหรือไม่ก็หามอย่างนี้นะฮะ ก็ตัวนี้ก็เข้าทางเลยนะฮะแต่จะมาหรือไม่มา พิจารณากันดีครับพิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้นะฮะ ก็ตามดูกันต่อไปนะครับ สำหรับการคำนวณงวด เลขของวิดีโอหน้า จะเป็น2ตัว3ตัวก็ลองติดตามกันดูนะฮะแต่ชุด3ตัวเนี่ยมีแน่นะ2 3 วิดีโอเลยนะฮะ แต่จะมาตัวไหนบ้างก็ลองติดตามดูกันนะฮะแต่สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้นะครับก็ฝากตัวเลขตัวนี้ไปพิจารณากันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ